ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมช่องเนเช่นเคยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราไม่ได้เจอกันร่วมสองสัปดาห์พอดีเลยจากคลิปล่าสุดนะครับผม ก็อาจจะไม่ว่างหลายๆอย่างแล้วแล้วเพิ่งกลับมาจากการหายป่วยด้วย ก็ อืมไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้เรากลับเล่น Forsaken เป็นประเดิมจากที่หายกันมานานงั้นเรามาเริ่มกันเลย โอเค ตอนนี้เราเจอเจสัน โอเคเราก็อยู่กับพ่อหัวเบอร์เกอร์เหมือนเดิม แถมทำไมเซอร์น้อยจัง <laughs> มีเซอร์แค่สี่คนเองฮะอุ้ยไปกองพยาบาลแต่เริ่มเลย มันไปหน่อย จับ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 นี่ฝีมือยังไม่ตก จับอืมจับโอ้โห อืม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  สวัสดีเพื่อนอ่ะเดี๋ยว ไปไงนะ ถูกแล้วนี่นะ โอเค มันจะมีอาการแหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> นี่แต่เพื่อนซ่อมไวมากเลย สองนาทีแล้วตอนนี้เขากำลังเจสันกำลังล่าน้องทีวียูเมนอยู่ ทำไมจู่ๆแหลกจัง เอ๊ะอ้าว เอ๊ะ ทำไมเหมือนมันจะแหลกๆไงไม่รู้แฮะ จังหวะนี้ น้องทีวีเลือดเหลือหนึ่งเราช่วยน้องก่อนไหม เนี่ยประเด็นคือจะช่วยไงก่อนอืมอืม ฟังได้ไหม ทำไม ทำไมแหลกอย่างนั้นนะลูกเน็ตเราไม่ดี โอเคน้องทีวีตายแล้ว <laughs> รายต่อไปคงเป็นเรา อ้าวไม่ใช่ เจสันเดินไปหาใคร <laughs> อืมเหลืออีกสองเครื่องปั่นเดี๋ยวพอ จบตานี้เดี๋ยว เอ๊ะ มาหาเรานี่หว่า <laughs> นี่ เปิดเนตรเปิดเนตรเขาจะเปิดเนตร เปิดเนตรแล้วเขาจะเปิดเนตรแล้ว ตาแดงตาแดงเอ๊ะมาอ่ะอ่ะ เดินแปลกๆแฮะ เอ้าทำไมเขาเดินอย่างนั้นนะ ใส่เป็นผู้เล่นใหม่สวัสดีเพื่อน เอาหน่อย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  เอ๊ะ เออทำไมมันแหลกอะฮะเดี๋ยวจะแบบเราเราไปเข้าเซิร์ฟยุโรปเหรออะไรอย่างเงี้ย ทำไมแหลกขนาดนั้น เดินแหลกแบบไม่ทราบสาเหตุ เราแหลกหรือเขาแหลก ปึ๊บ อืม เรียบร้อยเปิดตาแล้วเนตอีกแล้ว เออ ดูท่าเดินเอียงข้างอย่างเท่เจสันเลย อ้าวเวลาคนอื่นแล้ว เย้ หาเครื่องปั่นอีกเครื่องหนึ่ง จะจบได้ถ้าเพื่อนไม่แหลก ลุยก่อน เชอริสกี้ทนไว้สามสิบวิ อย่าให้มันฆ่าเจ้าได้ ว่าแต่เครื่องอยู่ไหนน่าจะอยู่ในบ้านนะคิดว่า แต่ว่าอะไรน่าจะอ้าว ไม่น่าทักเลยตุยแล้ว เจสกี้ จะทนอีกสักยี่สิบวิหน่อยไม่ได้นะ อันนี้มีช่วงกิจกรรมอีเวนต์ วัน ฤดูหนาวเดือนคริสต์มาส แต่ผมก็ไม่ได้เก็บเลย <laughs> ไม่เป็นไร เราเน้นเล่นอย่างเดียว นี่สิบห้า เอ๊ะ ใครนะ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอกเออ หายตัวเรียบร้อย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเป็นเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟดูแหลกๆเฮ้ยแต่คนเยอะขึ้นแฮะอืมน่าจะลื่นแล้วมั้งอีกตาหนึ่งแล้วกันโอเคตาต่อไป ตานี้เราเจอ กับเจสันอีกแล้ว ว้ายเครื่องคือของเจสันหรือเปล่าโอ้โหทำไมหมอกหนาอย่างเงี้ย โอเค มาละ <laughs> นั่นอุ้ย เสียงเสียงมา หัวใจเต้นตึกตัก <laughs> เจสันผู้น่ารัก ตรงนี้มีเครื่องปั่นไหมไม่มีเลย มีคนโดนตีละสองคนเอ๊ะมันไม่เจอเครื่องปั่นเลยอยู่ข้างนอกเหรอ อืมเครื่องปั่นอยู่ไหน ทำไมรู้สึกมันดูเรียบเรียบ <laughs> ดูเรียบขึ้นเหมือนจะไม่ค่อยมีหญ้าแล้ว หรือคิดไปเองหรือเขาไม่เขาไม่เล่นนาน <laughs> โอเค ไปเครื่องกันดีกว่าอ้าว เอ๊ะ จู่ๆ จู่ๆทีวีก็ชัดดาวน์อย่างไม่ทราบสาเหตุ สงสัยเน็ตเขาจะหลุด <laughs> มาแล้วเจสัน เอ๊ะ จะอ่าฮะอ่าฮะ เจสันตัวเขียวเจสันตัวเขียว อ่าฮะหลอกเขาไม่ได้ อืมเตมิน่าเอ้ยจะไม่ให้แล้วพอแล้วพอแล้วพอก่อน อ๋อ อ้าวไปโน่นแล้วโอเค ขอบคุณมากที่มีตัวล่อคนอื่น ขอฮิวก่อนนะ อืมอืมแต่เฮ้ยเดี๋ยว ยังปั่นเครื่องก็ไม่ได้อีกเหรอ โอ <laughs> เคเดี๋ยวปั่นต่อก่อนโอเคได้หนึ่งเครื่องแล้ว มีตัวสองแล้วไวจัด สองนาทีครึ่งกับอีกสามคนโอ้ยชอบดู ชอบดู stamina ตลอดเลย เจสันเจสันอยู่ตรงนั้น เหลือนูบกับเรา จริงๆปั่นเครื่องไปก็ไม่ค่อย <laughs> ใช้ skill นี้ด้วย skill นี้มัน stamina ใช้ไม่ค่อยจะได้ เอะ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  เออ เออเห็นนิกเล็กแล้วชอบเลย มาแล้วเจสันมาแล้ว <coughs> ครับครับ เล่น เออเออเล่นต้องเล่นอย่างนี้ดิอุ้ยโอ้โหข้ามได้ด้วย <laughs> ไม่บอกไม่รู้วะเนี่ย โอ้โห อือหือตามไม่หยุดตามไม่เลิก ไปแล้ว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  โอเคตีตัวปลอมสวยงาม สวัสดีนุ๊บ เดี๋ยวก็โดนเปิดตาอีก เชื่ออย่างนั้น เปิดตาจริงวะ ล่าแต่เรานี่วะ อืม ล่านูบมันก็ได้ เออ เออ อืม อาจจะ แหลกแหลกแหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ย ตีแบบทะลุ เออโนบช่วยด้วยโนบช่วยด้วย มันช่วยหน่อยเออคุณนุ๊บ โอ้โห นี่หนึ่งนาทีเท่านั้นหนึ่งนาทีเท่านั้น เออ ยังยังไม่ตุยยังไม่ตุยเออ เออโอ้โหทะลุไปได้ทะลุนูบได้ไงเนี่ย โคตรเท่ อันนี้เจอเจสันอีกแล้วเหรอ นี่เจสันสามตาติดแล้วนะ <laughs> วิหนาวด่านท่อระบายน้ำโอเค ตอนนี้คนเยอะตอนนี้คนเยอะชอบอยู่ อืมสวัสดีเพื่อน อืม ยังไม่ค่อยหายไม่สบายดีถ้าเกิดมีเสียงฮึมๆก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผม <laughs> เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกติช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก ผู้ชมก็รักดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม นะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เออ ตัวหนึ่งแล้วอ๋อขอบคุณครับไวจัง killer อยู่ไหน killer อยู่ตรงนู้นกลางสะพาน ทำไมรู้สึกแหลกๆจังเลยนะ <laughs> สงสัย ตอนนี้น่าจะเป็นตอนท้ายรู้สึก เซิร์ฟจะหน่วงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ เน็ตเป็นเพราะเน็ตเราก็ไม่น่าใช่ เฮ้ยเพื่อนไวจัดขอบคุณครับ นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว อ่ะเชไม่ใช่อ้าวทำไมเชลกี้ตัวเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมคอเป็นอย่างน่ากลัว เชลกี้มันน่ากลัวอย่างนั้นเหรอเชลกี้ เนี่ยจะเจ็ด อืม โอเค เชลกี้เชลกี้เชลกี้ไปนู่นแล้ว ไล่อยู่นะ น่ากลัวสุดๆ ขอให้คอตกเชียว ตั้งแต่เครื่องปั่นอยู่ไหนหมด ที่ว่าน่าอยู่ข้างบนหมดแล้วปล่อยเชลกี้เขาเล่นตลกไป ดูเดินเล็กๆก็ขวามือ เฮ้ย โดนแล้ว อ้าว เลสหนึ่งสามสามเจ็ด สูญหาย กดออกไปแล้วไม่นะสถานีคนเยอะ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นแล้วหาเครื่องปั่นไม่เจอ <laughs> อืมอยู่ไหนนะ เครื่องปั่นอยู่นี่หนึ่ง เอาเสร็จแล้วใช่เสร็จแล้ว โอ้ยอ้า เฮสัน เฮสันขอโทษ อืมตัวปลอมอะไรตัวปลอมเดินจริงตัวปลอมกันพูดตัวจริงทำไมเรา <laughs> หลายเป้าหมายจริงๆเดินเดินคู่กับตัวจริง <laughs> ลืมปรับเปลี่ยนเป็นโหมดค้นหาเส้นทาง ถ้าคนเซียนๆหน่อยจะเล่นเป็นโหมดอ่าใช้เมาส์ชี้แทน นี่จะดูแบบดูเนียนกว่าสวัสดีพ่อหัวเบอร์เกอร์อีกคนนึงโดน เบิ้ลหัวเบอร์เกอร์เออ โอ้ยติดโอ้ยติดพิษด้วย <laughs> เป็นเล็กน้อยถึงปานกลางจังหวะนี้ อ่าเดี๋ยวนะ อ่าเพื่อนกำลังล่ออยู่ หาเครื่องปั่นไม่เจออ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง มาตอนนี้ศูนย์ศูนย์เจ็ดอีกคนหนึ่ง กำลังรอให้อยู่อาจจะตุยได้ไม่ช้า เราไม่รีบช่วยเพื่อน ปั๊บอ่าตุยจริงด้วย ไม่ยังไม่ตุยเหรอ ยังตุยแล้วตุยแล้ว นี่ โอเค ครับ อือเอ้ย โอเคลดอีก สามจุดห้า วิ ว่าแต่เครื่องหนึ่งอยู่ไหนอะเจเลกี้อย่าเพิ่งตุยนะ ทนหน่อย <laughs> ทนนิดนึงนะเชเลสกี้ เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่เราเป็นคนปั่นเครื่องเอง จู่ๆนาฬิกาอ๋อใกล้สามสิบวิใกล้หมดเวลา ที่ไงเครื่องหนึ่งอ่ะไม่ใช่เครื่องนี้ปั่นแล้ว อืม วาร์ปเลยบอกวาร์ปไปตรงหน้าเจสันจะฮามาก <laughs> อ้าวใช่ด้วย เออเออตัวปลอมเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เชลกี้ทำไมนอนอย่างนั้นนะ <laughs> โอเค เยี่ยมถือว่ารอดถือว่ารอดแต่แหลกนิดหน่อยไม่รู้เป็นเพราะเซิร์ฟหรือเป็นเพราะเรานะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับผมที่ ยังรับชมช่องผมอยู่นะครับผมถึงแม้ว่า นานๆจะ cast ทีหรือบางทีก็หายไปสัปดาห์สองสัปดาห์ cast ทีครับผมอันนี้ต้อง ขอโทษและขอประทานอภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพยายาม cast ถี่ๆให้นะครับผมแต่ว่าจะ cast เกมอะไรก็ เราไปติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ